เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมหลังจากที่คลิปที่แล้วเราได้ทำพระคาถาไหว้ครูไปนะครับ ก็มีผลตอบรับออกมาที่ค่อนข้างที่พอใจสำหรับผมนะครับ ได้ไปกว่า สามร้อย วิวแล้วนะครับ ตอนนี้สำหรับผมก็ถือว่าโอเคสำหรับวันนี้ผมก็เริ่มเดิมนะครับผมจาก ร้อยแปดพระคาถานะครับ <laughs> ลืมชื่อหนังสือนะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามีคาถาอีกคาถาหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ มาฝากทุกคนกันนะครับ คาถานั้นก็คือคาถา เดี๋ยวผมขอเปิดหาแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคฮะ เจอแล้ว คาถานี้มีชื่อว่าพระคาถาพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ ซึ่งเป็นคาถาที่ผมเนี่ยท่องอยู่บ่อยๆนะครับ เพราะว่ามันดีนะครับผม ก็บอกถึงอานิสงส์ของคาถานี้ก่อนนะครับผม พระคาถาบทนี้เนี่ยใช้สวดมนต์สำหรับขับผีหรือโรคภัย ศัตรูทั้งปวงนะครับ คือใช้ สำหรับคนที่โดนผีเข้า หรือว่าคนที่เจ็บป่วยอยู่ก็เอามาทำน้ำมนต์เพื่อรักษาได้นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนั่นแหละครับผม คาถาอาคมจะสำลิดหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือความศรัทธา เราต้องมีความเชื่อก่อนนะครับว่าสิ่งที่เราสวดเราว่าไปเนี่ยมันจะขลังมันจะสำเร็จมันจะเป็นจริงนะครับ เราอย่าไปสงสัยอย่าไปลังเลอย่าไปหลงเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างมันก็จะไม่สำเร็จ อย่างที่สองคือสมาธินะครับ เราต้องมีสมาธิจดจ่อกับคาถาที่เราใช้คาถาที่เราภาวนาคาถาที่เราว่า นะครับ แล้วก็ อย่างที่สามนะครับคือศีล เราต้องห้ามผิดศีลนะศีลข้อที่สำคัญที่สุดนะครับในการ ใช้พระคาถาให้ศักดิ์สิทธิ์คือข้อที่สามนะครับ ห้ามผิดลูกเมียผู้อื่นนะครับผม แล้วก็ผมจะบอกไว้ก่อนนะวันนี้ผมจะสวดให้ฟังเหมือนเดิมนะครับ ช่องผมเนี่ยจะสวดเป็นสองเวอร์ชันนะครับ คือภาษากลางนะเพื่อให้คนที่รับชมคลิปที่เป็นคนภาคกลางจะได้ฟังออก กับอีกเวอร์ชันหนึ่งเป็นภาษาใต้ที่เป็นผมเป็นคนที่ว่าอยู่เองนะครับ แล้วก็ผมขอบอกไว้ก่อนว่าคำไหนที่ผมอ่านผิดจากที่ครูบาอาจารย์เขาสอนผมก็ต้องขอขอขมาขออภัยมาณที่นี้ด้วย เพราะว่าผมเนี่ยเรียนเองด้วยตัวเองนะครับ ผมไม่ได้ศึกษาจากครูอาจารย์ที่วัดหรืออะไร เพราะว่าผมเรียนด้วยการที่ทำบุญ ตักบาตรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับครูบาอาจารย์ในสายเวทสาขานี้ในอดีตที่เขา มีมานะครับ นี่แหละคือปัจจุบันนี้เราจะไปหาขมังเวทที่เก่งๆที่เป็นฆราวาสหรือเป็นพระอาจารย์เนี่ยหายากนะครับ ถ้าไม่ใช่คนที่อยู่ในถิ่นนั้นจริงๆนะครับ อย่างเช่นแถวอีสานอะไรนี้จะมีบ่อยนะแถวพัทลุงนะครับ เขาอ้ออะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าผมเนี่ยไม่มีนะครับ ผมก็เลยต้องทำวิธีนี้เพื่อจะเรียนให้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ คือทุกครั้งที่เราเรียนเนี่ยเราต้องรำลึกถึงบุญคุณครูนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับคาถาบทนี้นะครับผม ก็คือคาถาพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ เดี๋ยวเริ่มด้วยภาษากลางกันก่อนนะครับ สวดให้ฟังเป็นภาษากลางนะครับ ว่ามันจะประมาณไหนนะทุกคน นะโมอันว่านมัสการข้าพเจ้าจะไหว้ครูสมเด็จพระพุทธองค์ทรงนามกรชื่อว่า พระกุกุสันโธ พระโกนาคมโน พระกัสสโปพุทโธ พระศรีศากยะมุนีโคดม พระอริยะเมตไตร อะอาอิอีอุอูเอโอ ขอเดชะพระบารมีคุณพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ จงลงมาช่วยปราบปรามภัยรี ทั้งฝูงผีปีศาจราชทูต ทั้งผีพูดและผีพลาย เปรตอสุรกายและมารยา กระทำให้บังเกิดโรคโรคาโพธภัยอันตราย อาวุธทั้งหลายขอแคล้วคลาด สารพัดสิ่งสัตว์อันร้ายกาจทั้งอุบาทและจันไร ทั้งคุณไสยเขาทำมา เบื้องต่ำและเบื้องบน ทั้งคุณผีและคุณคน ผ้าพยนต์และอาถรรพ์ อันฝังไว้หนทางกลางประตู ขอเดชะพระสัพพัญญูจงมาช่วยทำลาย ให้พ่ายแพ้ด้วยอาคมพระวิชา ข้าพเจ้าจะขออาราธนาคุณพระธรรมเจ้า ทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ สว่างโลกดังประทีปแก้วชวาลา สอนสัตว์ให้พ้นทุกข์พ้นอบาย ขอเดชะพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอให้หายจากโรคโรคาที่ไม่ดี ข้าพเจ้าจะขออาราธนาพระสงฆ์ที่ทรงศีลบริสุทธิ์เข้ามานั่งเป็นสักขีพยาน ตักเอาน้ำในสากโบกธรณีมารด ข้าพเจ้าจะขอชำระล้างโทษอันตราย ขอให้หายสารพัดสิ่งชั่วชั่วร้าย อันข้าพเจ้าได้กระทำมาทั้งชาตินี้และชาติปางก่อนปางหลัง น้ำใจข้าพเจ้าจะขอต่อตั้งอาราธนาพระสังฆเจ้าสวดพระพุทธมนต์ จับได้มงคลวงหม้อน้ำได้สามรอบ ข้าพเจ้า <coughs> ข้าพเจ้าซะแล้ว เอาใหม่นะทุกคน ข้าพเจ้าจะขอล้างโทษอันตราย คือสารพัด เคราะห์สารพัดโศก สารพัดโรค สารพัดภัย สารพัดเสนียดและจันไร สารพัดศัตรูจงวินาศสันตินะครับ ก็ประมาณนี้ถ้าเป็นเวอร์ชันภาษากลาง ก็มีตกหล่นไปบ้าง เพราะว่าผมเป็นคนใต้นะครับ ภาษากลางมันก็มีอะไรที่เนอที่หลุดไปบ้างนะครับ ผมก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามา ฟังกันในเวอร์ชันของ ภาษาใต้ที่ผมว่าเป็นประจำนะครับ นะโมอันว่านมัสการข้าพเจ้าจะไหว้ครูสมเด็จพุทธองค์ทรงนามกรชื่อว่าพระกุกุศสันโธ พระโกนาคมโนพระกัสสโปพุทโธพระศรีศากยมุนีโคดม พระอริยเมตไตร อะ อา อี อี อู อู เอ โอ ขอเดชะพระบารมีคุณพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ จงลงมาช่วยปราบปรามภัยรีทั้งฝูงผีปีศาจราชทูตทั้งผีภูตและผีพรายเปรตอสุรกายและมารยาก็ทำให้บังเกิดโรโรคาโพดภัยอันตรายอาวุธทั้งหลายก็แคล้วคลาดสารพัดสิ่งสัตว์อันร้ายกาจทั้งอุบาทและจันไร ทั้งคุณไส้เขาทำมาเบื้องต่ำและเบื้องบนทั้งคุณพี่และคุณคนผ้าพยนต์และอาถรรพ์อันฝังไว้หนทางกลางประตูขอเดชะพระสัพพัญญูจงมาช่วยทำลายอ้ายพ่ายแพ้ด้วยอาคมพระวิชาข้าพเจ้าจะขออาราธนาคุณพระธรรมเจ้าตั้งแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์สว่างโลกดังประทีปแก้วชวาลาซ่อนสัตว์ไอ้พ้นทุกข์พ้นอบายขอเดชะพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอให้หายจากโรโรคาที่ไม่ดีข้าพเจ้าขออาราธนาพระสงฆ์ที่ทรงศีลบริสุทธิ์ก้าวมานั่งเป็นสักขีพยานตักเอาน้ำในซากโบกกรณีมารดข้าพเจ้าจะขอชำระล้างโทษอันตรายคอยให้สารพัดสิ่งชั่วร้ายอันข้าพเจ้าได้กระทำมาทั้งชาตินี้และชาติปางก่อนปางหลังน้ำใจข้าพเจ้าจะขอต่อตั้งอาราธนาพระสังฆเจ้าสวดพระพุทธมนต์จับได้มงคลวงหม้อน้ำได้สามรอบข้าพเจ้าจะขอล้างโทษอันตรายคือสารพัดคอสารพัดโชคสารพัดโรคสารพัดภัยสารพัดเนียดและจันไรสารพัดศัตรูจงวินาศสันติ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับพระคาถาพระเจ้าห้าพระองค์นะครับในเล่มนี้นะครับก็เป็นเล่มที่เก่ามากๆจริงๆนะครับผม ก็สำหรับใครนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมไม่ได้วิวสักร้อยวิวนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำพระคาถาต่อๆไปนะครับพระคาถาในเล่มนี้เนี่ยมีอีกมากมายนะครับที่ผมยังไม่เคยอ่านไม่เคยเรียนไม่เคยท่องนะครับเพราะว่าบางคาถาเนี่ยมันเป็นคาถาที่ เอ่อไม่ดีนะครับเชิงโน้มเอียงไปทางอคุณไสยนะเป็นทางเดรัจฉานวิชา เอ่ออย่างเช่นเอ่อคาถาเรียกผีคาถาเรียกภูตคาถาทำเสน่ห์ยาแฝดอะไรเนี้ยมีหมดนะในเล่มเนี้ยแต่ว่าผมไม่เรียนนะครับมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเพราะว่าเราเนี่ยเรียนพุทธคุณนะครับการเรียนคาถาเรียนพุทธคุณเนี่ยเพื่อที่จะใช้ในการที่ปกป้องตัวเองนะครับสร้างเสน่ห์นะครับให้คน รักเอ็นดูเมตตานะครับผมก็เรียนสายเมตตานะเพื่อที่จะให้ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูเมตตาให้โอกาสผมในหน้าที่การงานในการเรียนที่ดีนะครับนั่นจะเป็นเหตุผลว่าทำไมผมเลือกที่จะไม่ค่อยฝึกสายคงกระพันนะครับเพราะว่า สายคงกระพันเนี่ยเราฝึกแบบไปป้องกันตัวเองเหมือนกับคนที่มีศัตรูนะครับที่จะมาร้ายกับเราหรือว่าใช้ป้องกันตัวเองจากการอุบัติเหตุอะไรต่างๆนะคงกระพันแต่ว่าเมตตาเนี่ยมันดีแล้วเพราะมันจะไม่มีคนที่เกลียดเราคืออย่างแย่ที่สุดก็คือแค่รู้สึกเฉยๆกับเราแต่จะไม่มีคนเกลียดเรานะครับแล้วก็มีคนรักมีคนเมตตามากขึ้นไปไหนมาไหนก็มีแต่คนที่ให้โอกาสเราเมตตาเรานะครับแต่ว่าคาถาก็ขึ้นอยู่กับอะไรหลายๆอย่างด้วยนะปัจจัยอย่างเช่นถ้าเราฝึกเมตตาเนี่ยเราเป็นคนที่ หน้าบึ้งตึงตลอดเราเป็นคนที่พูดหยาบคายเราเป็นคนที่ไม่ค่อยเจรจาไม่สบตาใครมันก็ยากที่จะมีเสน่ห์แต่ถ้าเราเป็นคนที่ฝึกสายเสน่ห์แล้วเราเนี่ยจ้องตาด้วยตาหวานๆรอยยิ้มดีๆและพูดจาไพเราะเนี่ยคนใหญ่คนโตคนอื่นก็จะเมตตาเอ็นดูเรานะครับนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมต้องฝึกสายเมตตานะครับผมและเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นคาถาอะไรแล้วจะมีข้อดีมีอะไรที่ผมมาฝากทุกคนกันบ้างนะครับ